ศึกษาวัฏจักรชีวิตของพืชดอก เป้าหมายการเรียนรู้ ระบุส่วนประกอบของดอกของพืชได้ อธิบายการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอกได้ สร้างแบบจำลองเพื่อบรรยายวัฏจักรชีวิตของพืชดอกได้ วัฏจักรชีวิตของพืชดอก พืชดอกทุกชนิดเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะสร้างดอกขึ้นเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ทำให้เกิดเป็นพืชต้นใหม่ได้ จากนั้นพืชต้นใหม่จะเจริญเติบโตจนมีดอกและหมุนเวียนเช่นนี้ไปเรื่อยๆเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอก ดอกของพืชแต่ละชนิดจะมีลักษณะเด่นแตกต่างกันไป เช่น มีสีสันสวยงาม มีกลิ่นหอม มีขนาดใหญ่ มีขนาดเล็ก ซึ่งดอกของพืชส่วนใหญ่จะมีน้ำหวาน โดยสิ่งเหล่านี้จะช่วยดึงดูดแมลงต่างๆ ให้มาตอมดอกของพืช และช่วยผสมเกสรให้พืชได้ เราไปดูตัวอย่างดอกของพืชต่างๆกันค่ะ ทานตะวันเป็นพืชที่มีดอกขนาดใหญ่และมีน้ำหวานมาก กุหลาบเป็นพืชที่มีดอกสีสันสวยงามและมีกลิ่นหอม จอกเป็นพืชที่อยู่ในน้ำและมีดอกขนาดเล็ก สำหรับบทเรียนในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของดอกกันนะคะ ส่วนประกอบของดอก พืชดอกเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะออกดอกและอาศัยดอกในการสืบพันธุ์ทำให้เกิดเป็นพืชต้นใหม่ได้ ดอกของพืชแต่ละชนิดมีลักษณะแตกต่างกันไป ซึ่งดอกของพืชจะประกอบด้วยส่วนสำคัญสี่ส่วนดังนี้ค่ะ โดยทั่วไปดอกของพืชประกอบด้วยสี่ส่วนสำคัญดังนี้ค่ะ เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย กลีบเลี้ยง และกลีบดอกค่ะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ โดยทั่วไปดอกของพืชจะประกอบด้วยสี่ส่วนสำคัญดังนี้ค่ะ ประกอบด้วย หนึ่ง เกสรเพศผู้ สอง เกสรเพศเมีย สาม กลีบเลี้ยง และ สี่ กลีบดอกค่ะ เกสรเพศผู้เป็นชั้นที่อยู่ถัดจากกลีบดอก มักมีอยู่หลายๆอัน ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ เกสรเพศเมียเป็นส่วนประกอบที่อยู่ชั้นในสุด ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย กลีบเลี้ยงเป็นส่วนของดอกที่อยู่ด้านนอกสุด มักจะมีสีเขียว ทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอกในขณะที่ยังคงตูมอยู่ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลง กลีบดอกเป็นชั้นที่อยู่ถัดจากกลีบเลี้ยง มักมีสีสวยงาม ทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรขณะที่ยังอ่อนอยู่ และมีกลิ่นหอมเพื่อช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรค่ะ เรามาทบทวนบทเรียนกันอีกครั้งนะคะ โดยทั่วไปดอกของพืชประกอบด้วยสี่ส่วนสำคัญดังนี้ค่ะ หนึ่ง เกสรเพศผู้ สอง เกสรเพศเมีย สาม กลีบเลี้ยง และ สี่ กลีบดอกค่ะ นักเรียนก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ